เดี๋ยวไปอาบน้ำต่อกระดาษตัง
โหทำไมไม่อาบเนี่ย
นี่สบู่ไหม
โห ชีวิต ตำรวจ
จริง
เดี๋ยวเราไปรีดเดี๋ยวเราไปรีดประชาชนต่อด้วย
เป็นตำรวจเมื่อวานหมดหมดแสนกว่าแล้วเนี่ย
ใช่ครับเพื่อน
ซื้อลูกซองอ่ะ
เมื่อวานมีแสนสี่วันนี้เหลือสองพันเพื่อน
เมื่อวานมีสองแสนกว่า วันนี้เหลือแสนหนึ่ง
ครับยาอะไรหมดเลยเพื่อน
ไปคนตัวนะครับ ไปคนตัวนะครับ ไปเด้อ
ฮัลโหลครับ
หยอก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 
คือคือคืออย่างนี้ครับพวกผมปฏิบัติหน้าที่มาอย่างอย่างยาวนานครับคืออย่างนี้ครับพวกผมอ่ะขอสบู่ก้อนหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
เอาเอาตรงๆเลยเพราะแบบไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆครับวันนี้
เลขอะไรครับ
ให้
หกสามแปดครับ
คนนี้เลยครับ
ผมเหลือสองพันครับ
ก้อนเท่าไหร่อ่ะ
ก้อนห้าสิบครับแต่สองพันมัน ต้องเอาไปครับยาชุบครับเพื่อไปช่วยประชาชน
อย่าอย่าอย่าเอาห้าสิบพอเอาห้าสิบพอครับเอาห้าสิบพอครับ
เอาห้าสิบบาทก็ได้ครับ
ห้าสิบพอครับเอาห้าสิบพอครับขอบคุณครับ
ไปเล่นแต่กีฬาก่อนนะ
ขอมาเยอะเดี๋ยวก็โดนเคสรีดไถประชาชนอีก
เอาสบู่มันสามร้อยแล้วหรอ
พี่ชายครับอันนี้จักรยานพี่ชายป่ะครับ
พี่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 
อะไรนะครับ
สบู่มันขึ้นได้สามร้อยละผมขออีกสองร้อยได้ไหม
ได้ไหม
อ่าอ่าได้แป๊บนึงนะ
ได้เล่นได้
หกสามแปดครับ
และสักครู่นะครับ
ตำรวจโคตรดำรออะไรอ่ะ
เรื่องนี้ของมันแพงครับพี่
ขอบคุณครับ
โอ้พี่ใจดีจัง ขอสองร้อยได้สองเอ้ยได้พันหนึ่งอ่ะ
พี่
พอแล้วครับ
พี่พี่ครับพี่ครับพวกผมไม่ได้มารีดไถพี่ครับพวกผมแค่มารับบริจาคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปตะกีฬาก่อน
โอเคครับโชคดีครับ
ครับ
ขอให้ชนะครับ
เขาทำให้มันเขาทำให้ทรัพย์สิน
เขากระทืบรถผมอ่ะ
ใครครับใครใคร
ล้อล้อแตก
ครับนู่นครับ
นู่นน่ะนู่นผู้หญิงไงกำลังวิ่งหนี
เขาทำทรัพย์สินว่าผมเสียหายครับคุณ
เขากระทืบรถกบผมแบบว่าเนี่ยยางแตกเลยนะดูนี่
มีหลักฐาน
เนี่ยครับล้อล้อแตก
เนี่ยล้อแตกไปแล้วนี่
ล้อแตกเลยครับ
อ้าว
เอาถ้าถ้าไม่ใช่เขาเขาจะวิ่งหนีทำไมครับเอาคุณคิดดูอ่ะดูนะดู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 นะนะนะ รวบดีรออะไรอ่ะ คือดื้อไงคือดื้อนักไง
อันนี้ทำร้ายทรัพย์สินประชาชนนะครับ
ถูกต่อล้อมาไป
แต่ว่าพี่หนูให้ค่าสบู่คุณตลอดไปนะ
ไม่ก็เคส by เคสนะครับอันนี้เขามาแจ้งความที่หลังนะครับ
ใช่ครับใช่
เพราะนี่คุณจะติดสินบนเจ้าหน้าที่เหรอครับ
คุณคิดว่า คุณคิดว่ายางเส้นหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
ถูกต่อล้อ
คุณคิดว่าสบู่ก้อนหนึ่ง
พูดอีกครับ
ที่พวกคุณแบบคุณให้ผมมาเนี่ย
โอ้ไม่กี่บาทถูกกว่าสบู่คุณคุณต่อคุณตอลอยครับถูกกว่าสบู่คุณตอลอยครับ
เอาเอางี้คุณคุณไปถีบรถเขาทำไมครับ ขอทราบได้ไหมครับเหตุผลได้ไหมครับ
เขาด่าผมเลือนครับคุณก็ต้องจับเขาด้วยครับ
อ้าวอันนี้
อันนี้
ดูหมิ่นนะครับ
อันนี้หมิ่นประมาทผมนะครับ
อ่าแจ้งความกลับนะครับเนี่ย
มีหลักฐานครับมีหลักฐานไหม
เขาหมิ่นประมาทผมครับเขาก็
อันไหนหลักฐานเหรอครับ
เอาผมไงครับก็คือผมไงครับพี่เอาพี่ไม่อยู่
ไม่ถ้าถ้าปีมีแค่ปากคุยคนเดียวมันมันก็ไม่
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
เพราะว่าถ้ามีแค่คนคนเดียวมันก็ใส่ร้ายใคร
ผมไม่มีอะไรครับ
มันแบบว่าใส่ร้ายผมเนี่ย
ผมเป็นคนดี
เขาหมิ่นประมาทผมด้วย
สังคม
นี่คุณพกชุดก่อไฟจะไปเผาอะไรครับเนี่ย มีชุดก่อไฟแล้วก็มีแอลกอฮอล์พร้อมเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่แอลกอฮอล์ผมเป็นบาร์เทนเดอร์ผมเป็นบาร์ผมเป็นบาร์เทนเดอร์ครับ
อ๋อเป็นบาร์เทนเดอร์เหรอครับ
ใช่ครับเครื่องดื่มมันจะต้องอยู่ในตัวผมเยอะไปหน่อยนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นบาร์ครับ
มีบัตรพนักงานร้านด้วยโอเคครับ
ใช่
ไม่แอลกอฮอล์อันนี้ไม่ไม่อยู่ที่บาร์แล้วทำไมอยู่ที่คุณ
ไม่ครับต้องอยู่ที่ตัวเองครับเพราะว่าเราเบิกมาเท่าไหร่เราก็ต้องเก็บไว้ครับ
อันนี้ขออนุญาตยึดสบู่เป็นของกลาง
มา
นะครับ
อย่าเอาสบู่ลงไป เพิ่งซื้อตะกี้เองโอ้โหใช้แค่ก้อนเดียวเองโอ้โห
ตอนนี้ที่สอนอไม่มีใครได้อาบน้ำเลยครับคุณรู้ไหม
ใช่ครับพวกผมในตัวเหม็นชุยๆเลยครับผมต้องออกมาหาสบู่ข้างนอก
ว่าทำไมกินตุตุ
โอ้โหอันนี้หมิ่นนะครับ
โอ้โหอันนี้หมิ่นเจ้าหน้าที่ครับอีกหนึ่งกระทง
หมิ่นหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่ครับนึกว่าเหม็นแบบว่าไอ้หัวเหลืองข้างๆนะครับไอ้ลุงหัวเหลืองข้างๆนะครับ
อ๋อโอเคครับ
แบบเหม็นเหม็นรักแร้ลุงหัวเหลืองนะครับนอนอย่างเดียวไม่อาบน้ำครับ
อันนี้ก็หมิ่นประมาทประชาชนนะครับ
เอาเขา
โดนเหมือนเดิมแค่น้อยกว่า
อันนี้เอาเอาเอางี้ครับผมให้โอกาสคุณแบบแก้ตัวว่าคุณทำอะไรลงมาหรือทำอะไรยังไง
ตัวอะไรคะคือให้หนูเตะทีเดียวสี่ล้อแตกเลยได้ไหมคะแบบนั้น
ไม่ไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับ
นี่เขาเจตนาเจตนาทำร้ายทรัพย์สินของพวกผมนะครับเนี่ยอันนี้
ผมไม่เกี่ยวครับไม่ใช่ครับ
เขาเขาก็ทื่อตอนผมไปรีโหลดนะครับเนี่ยเขาจงใจอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุณตลอเขาอารมณ์หัวกันแกล้งหนูคุณตลอ
ไม่แต่คุณก็ไปทำลายทรัพย์สินเขานะครับ
ถูกถูกครับใช่ครับ
อะไรครับแต่เขากลั่นแกล้งหนูก่อนนี่
ตรงตรงไหนครับตอนไหนด้วย
เอาก็คุณพูดพูดหมิ่นประมาทผมก่อนนี่ครับ
ผมผมหมิ่นตอนไหนครับ
ตอนตอนไหนล่ะครับ
พยานก็ไม่มีนะอันนี้
พี่ผมมีครับ
พี่คุณมีอะไรครับไหนพี่คุณล่ะ
ไม่เห็นมีใครยืนอยู่เลยนะครับตอนนี้นี่
เออก็พี่ผมไปไปไปไตกีฬาเลยค่ะพี่ผมเป็นคนรักสุขภาพครับแข่งกีฬาตลอด
อ๋อคุณก็เลยมากระทืบรถชาวบ้านเพื่อออกกำลังกายเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่มันแบบว่าออกกำลังกายมาผิดผิดวิธีไงครับอันนี้
ไม่ผม
มันแบบทำลายทรัพย์สินชาวบ้านเขา
ก่อนนี่ครับเขามาว่าผมก่อนนี่ครับ
ผมขออนุญาตนะครับอันนี้คุณเป็นคนประเภทไหนครับกินมาม่าดิบเนี่ยไม่คิดจะเอาไปต้มหน่อยเหรอครับ
ไม่เอาครับผมกินเนื้อครับดูด้วยครับผมมีเนื้อเยอะครับผมเก็บไว้เฉยๆครับเผื่อฉุกเฉินครับแต่ว่าเหมือนแบบว่าเวลาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าจะได้เอาออกมากินครับคุณตลอ
อันนี้ได้โดนสิบนาทีสามพันนะครับหมิ่นประมาทประชาชนนะครับ
ไม่เอาคุณตลอไม่ไปหนูง่วงหนูคงหลับตายเอ๋อในคุกอีกแน่เลยเดี๋ยว
นี่คุณมีถังน้ำมันด้วยครับเนี่ยคุณพร้อมจะ
คุณวางวางได้ปะครับ
ไม่เป็นไร คุณตลอไม่เป็นไรครับคุณตลอผม
ใช่ครับเพราะว่าถังน้ำมันของหนูเอาไว้แบบว่าหนูเป็นสายฟาร์มไหมครับหนูเป็นคนฟาร์ม
ไม่ไม่ถือสาแล้วกันครับอันนี้ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
เอาแบบไปซ่อมไปซ่อมรถรถผมคืนก็พอไปซ่อมรถผมคืนก็พออันเนี้ย
อ้าวหมิ่นประมาทด้วย
อ้าวแล้วแบบโอ้โหดูถูกอย่างนี้
อะไรครับ
ผมว่าผมแก่
ก็โดนสิบนาทีสามพันนะครับ
ไม่เอาครับ
เอาเอางี้พี่
คุณตลออยากให้หนูเอ๋อเหรอหนูหนูเคยเอ๋อตายเพราะว่าหนูมือแล้วก็เอ๋อตายไปเลยอ่ะ
ถ้างั้นถ้างั้นเอ่อคุณผู้หญิงทำอย่างนี้ครับคุณผู้หญิงเรียกเรียกผมดีๆครับเรียกผมดี
เรียกพวกผมดีๆครับแบบว่าพี่ๆอะไรเงี้ยไม่เอาไอ้แก่อะไรเงี้ยไม่เอาอะไม่เอาแก่ไม่เอาลุง
ได้เลยครับแก่เซฟลุงแก่ปีเตอร์
ดูดิครับโอ้โหคุณตลอดดูดิ
ขอโทษครับขอโทษครับ
อ่า
ซินไปหน่อย
ขออนุญาตใส่ค่าปรับนะครับ
คุณผู้หญิงอายุเท่าไหร่ครับ
หนูอายุแปดขวบ
แล้วคุณสองคน
พวกผมยี่สิบต้นๆกับประมาณนี้
ใบดูดูใบได้ครับดูบัตรประชาชนหนูได้
ดูใบนี่ต่างประเทศนะครับไกลอยู่นะครับ
ถ้างั้นคุณก็น่าจะแก่จริง
โอ้โหอ๋อมันแบบสิบกว่าปีเองมันไม่ถึงลุงหรือเปล่า
สิบกว่าปีเลยนะ
สิบกว่าปีก็เรียกพี่สิครับ
พี่อะไรครับบ้านหนูเรียกลุงเท่านั้น
เมื่อกี้ตำรวจแปดปีผมยังเรียกไอ้ป้าเลยครับอุ้ยโทษทีครับ
ถ้าเกิดสมมติว่ามีคนอายุสามสิบกว่านี่ต้องเรียกอะไรนี่
เออไม่เรียกเขาทวดแล้วเหรอนั่นอ่ะ
ป้ากับยายครับรออะไรครับ
นะครับ
ผมเรียกเพื่อนครับ
หนูมีเหตุผลนะครับคุณตลอด
เอาเอาเอางี้เอางี้เอางี้ผมช่วยคุณไม่ได้เหรอครับจนกว่าคุณจะทำดีกับสองคนนี้ให้เขาถอนแจ้งความคุณนะครับเอางี้ดีอ่ะ ใช่
อะไรครับผมไม่ไม่ทำไมเขาว่ามาแกล้งหนูก่อนนะคุณตลอนี่ไม่เป็นธรรมกับหนูนะคะเนี่ยหนูจะไป
ไม่
แล้วคุณจะพูดความเท็จทำไมครับผมไม่ได้ทำ
อะไรครับ
ก็
เพื่อนกันครับคุณเป็นเพื่อนกันครับ
ก็คือเขามีหลักฐาน
ผมเพื่อนกันแต่ว่าแบบเนี่ยคุณทำร้ายต่อหน้าจริงๆอ่ะ
การแกล้งมันไม่ผิดกฎหมายนะครับ การแกล้งกันเป็นเรื่องปกติ
หนูเอางั้นหนูก็หนูก็แกล้งเขาเหมือนกันอ่ะ
ไม่ครับอันนี้
มันมันแกล้งแต่มันเสียหายครับอันเนี้ย
มันแกล้งแต่จนเกิดทำให้แบบทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายครับ
ไม่ใช่ครับเขาไม่มีประมาทหนูก่อนครับ เอ้ยคุณให้ตำรวจจับผมทำไมครับเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวแน่
เขามีน้ำเสียงครับ
มีการข่มขู่เกิดขึ้นนะครับ
ผมอีกอ่ะว่าเขาจะมาเอาคืนนะดูดิ
ใช่ครับผมไม่เคยเอาคืนครับ
คุณตำรวจครับผมกลัวมากเลยครับเขาเขามีปากฉลามนะครับผมกลัวมากเลย
แหมทำอย่างกับแกไม่มีอ่ะลุง โอ้ย
ผมมีแต่ปืนฉีดน้ำครับในมือผมปากฉลามอะไร
ผมไม่มีจริงๆค่ะ
ผมมีแต่ลูกผมอยู่บนไหล่นะครับเนี่ย
คุณตลอดปล่อยหนูไปเถอะนะคะ
คุณตอนนี้มีสองกระทง ผมจะให้คุณเลือก
สองกระทงเลยอะค่ะ
ระหว่างพรบคอมกับหมิ่นประมาทคุณจะเลือกอะไรผมจะไม่บอกนาทีกับค่าปรับ
หนูเลือกเอาหมิ่นประมาทหรือบัตร
อ๋อ
แก้ไงคุณตลออะแก้ไง
ตื่นมาเจออะไรซะนี่
แกล้งอะไรครับ
คุณตลอดำปะเนี่ยคุณตลอมากับพวกนี้ปะเนี่ย
สาระจริง
เอา
เอ้า
เอา
ไปว่า
คุณมาว่า
พวกพวก
เขาตลอดำ
ผมดำได้ไง
ผมเห็น
อีก
เอา
จริงๆครับพวกผมเห็น
เออ
เอา
แบบล้อนี้แบบ
ตลอน้ำดีขนาดนี้บอกดำได้ยังไง
ยับเยิน
ไม่
โอ้โหตลอน้ำตี
ขออันนี้คุณหมิ่นเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยว
ผมขาวขนาดนี้มาว่าผมดำได้ไง
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของพวกผมแล้วครับขออนุญาตไปเคลียร์ครับคุณ
ไม่ใช่
เอาโอเคโอเคได้ครับได้โอเคโอเคครับได้ครับ
หมิ่นเจ้าหน้าที่นะครับอันเนี้ย
ครับครับตามนั้นนะครับตลอ
เอาตาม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 แต่เจ้าหน้าที่จัดการเลยครับ
อ่าโอเคครับอันนี้เต็มเต็มครับ
ผมไปทำงานทำการดีกว่าครับโอ้รถก็ไม่ซ่อมให้ดูเขาดีเขายังไม่สำนึกเลยนะ
คุณตลอไม่ ไม่ใช่ครับคุณตลอหนูไม่ได้ว่าหนูแบบว่า
ไม่ ถ้าคุณซ่อมรถให้เขาเขาก็อาจจะปล่อยคุณไปก็ได้ครับ
ใช่ครับแล้วผมก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของตลอที่แบบว่าหมิ่นประมาทตลอเนี่ยอันนี้ปล่อยให้ตลอเลยครับ
อะไรครับอะไรครับไอ้
แล้วผมก็จะไป
เนี่ย
แก่ปีเตอร์ไอ้แก่ปีเตอร์
แจ้งความละ นั่นนั่นนั่นดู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 พูดนี่
ได้ครับ เดี๋ยวหนูซ่อมรถให้ก็ได้ครับคุณตลอ
แน่ใจนะครับ
ได้แต่หนูซ่อมรถรถให้คนแก่ก็ได้ครับแต่ว่าหนูขอไปซื้อกล่องก่อนมีกล่องไหมครับงั้นอ่ะ
ไม่มีครับ
อ่ะ
หมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่จะโดนสามสิบนาทีกับค่าปรับห้าพันนะครับ
แล้ว แล้วหนูจะหนูไปหนูหนูจะซ่อมยังไงครับ ไม่ใช่ครับหนูไม่ได้ทำ
ผมขออนุญาตนะครับ
คุณว่าผมดำเมื่อกี้อะทั้งที่ผมขาวอ่ะ
ใช่ครับ ไหนอะครับให้ผมไปด้วยอะไรผมจะไปฮะ
อ่า กล่องซ่อมแลกเนื้อนะครับขอบคุณครับ
อะไรไม่เอาคุณตลอ
เนื้อหกกล่องซ่อมหนึ่งโอเคไหมครับ
ไม่เอา
ถือเป็นค่ากล่องซ่อมโอเคไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ที่ผมละละทิ้งการอาบน้ำเพื่อมาเคลียร์คดีคุณเลยนะครับ
ไม่ได้นะคุณตลอจะเอาเนื้อหนูไปได้ยังไง หนูไม่มีอะไรกินแล้วคุณตลออย่าไปทำอย่างนี้นะ
มาม่ามาม่าดิบไงไหนบอกมาม่าดิบไว้ฉุกเฉิน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่กินมาม่าหนูแพ้มาม่าหนูแพ้แป้ง
อ่างั้นผมเอามาม่าคุณนะครับ
เอาเราพกในตัวทำไมครับนี่ตลอบอกอะ
โอเคนะครับงั้นผมเอามาม่าคุณนะ
ก็ เก็บไว้แก้ไตครับเวลาแบบว่าไม่มีก็ค่อยเอามากิน คุณตลอปล่อยหนูไปเอ้ย
อ่าผมถามพี่กระเป๋าเป้ข้างๆก็ได้อ่ะให้ปล่อยยังครับ
ปล่อยครับแต่ว่าต้องปล่อยเมื่อแบบว่าเขาซ่อมรถให้ผมแล้วอะผมไม่แบบไปทำงานไม่ได้นี่ รถผมนี่
อ่ะ
ขอแต่ซ่อมให้ไงเอากล่องซ่อมมาส
อุ้ยโทษครับ
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา
ิ
อ่ะจัดการครับ
ถ้าถ้าวิ่งขอแบบหนักๆนะครั่บถ้าวิ่งหนีขอหนักๆนะ
ไหนครับไปไม ได้หนูยังวิ่งไม่ได้เลย
ถ้าวิ่งหนีก็จะโดนเอ่อ หลบหนีขณะถูกควบคุมตัวครับ
โอ้ยหนักหนักด้วยข้อหานี้หนักจัด
ไปแล้ว
เออเดี๋ยวต่อรอดูต่อรอต่อรอตามหน่อยครับ
อันนี้พี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
หืม
พี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
ครับผม อ๋อเปล่าครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
เปล่า ผม วิ่งวิ่งมาแล้วผมเหยียบขี้หมาแล้วผมแค่ขี้หมาออกเลยครับ
อ๋อตีน้อยกี่โมงดียังจะกินอีกเหรอไอ้บอสไม่มากินไม่ใช่เหรอ จะกินไหมล่ะสรุปถ้าจะกินก็นัดเวลาเอาพวกนั้นมาแล้วก็มานี่มาบอกนี่ไว้แล้วกลับมารับ
โป๊กว่าคุณอีก อ๋อเมื่อกี้เนี่ยครับคุณไม่เห็นเหรอ
แล้วมีใครไปบ้าง
อ่ะเอาไง
ปล่อยหนูหน่อย
เอาไงคุณจะซ่อมไหม
จะซ่อมไหมครับไม่งั้นผมไม่ถอนแจ้งความนะ
นี่ไงหนูจะซ่อมหนูจะซ่อม
แล้วจะขึ้นศาลเลยทีนะครับ ต้องเรียกทนายไหม
อ่ะคุณเปิดกระเป๋าได้ไหมเปิดกระเป๋าได้ไหม
เปิดไม่ได้ ไม่ติดหนูต้องขึ้นรถแล้วก็ไอ้นี่
อ่ะซ่อม
ขึ้นรถไม่ได้หนูต้องนั่งรถก่อนแล้วก็ลงแล้วก็มาไอ้นี่
อ่ะ
เปิดบอลลองรถแล้วครับเอาเลยครับซ่อมเลยครับ
ไอ้นี่ไอ้นี่คืออะไรครับ
ขึ้นไม่ได้
ไอ้นี่เหรอ
เอ้ยเปิดเปิดแล้วครับเอ้ยตลอตลอดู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 
ไม่มีเคสอุ้มไปเนี่ยไว้
อุ้มเปอุ้มเปน่าจะไปส่งหมอ
ได้อ่าเอาเอาอันนี้ขึ้นอ่ะขึ้นอ่ะ
คนเจ้าของรถต้องขึ้นก่อนครับ
ไปถึงร้านค่อยโทรตามไม่ต้องไปละนอนเถอะจริงๆอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> จะหนีอย่างเดียวเลยนะ
โอ้ดูดูเขาจะวิ่งอย่างเดียวเลยเขาจะวิ่งอย่างเดียวเลยเอาเอาเอา
ชีวิตมันดูว่างเนาะไอ้ทอง เอามีคนเอ่ยก่อนวะ
รถก็ไม่ขึ้นใครมันจะรู้ว่ามันอันนี้วะ
ได้แค่ไหนก๊วยจะอาบน้ำได้ก๊วย
มามาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นหน่อยครับอ๋อนี่นี่ซองซองซอง
อ๋อ อันนี้จบแล้วผมจะได้ไปอาบน้ำสักทีครับ
อันนี้เรียบร้อยนะครับเคลียร์คดีนะครับ
ครับเอ้ยเอาตลอตลอเขาจะขโมยรถผมมานะ
ไม่เขาเทรนรถให้คุณมาครับอุ้ยอ่าคุณชนคุณตำรวจนะครับ
พนักงาน
กลับมาแน่กลับมาแน่ครับ
จะกลับมาไหม
น่าจะหนีน่าจะบิดครับน่าจะบิดไปตอมอดูทรงแล้ว
โอ้โห ไปล่าแล้วนะ
ตอนเราเป็นตลออาสาแล้ว
ใช่ครับ
วันนี้สนุกไหมครับคุณตลอ
โอ้โหตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ไฟกันหนักจัด
ใช้คำว่าหูตาแตกได้เลยครับไม่เห็นอะไรเลย
เตอร์เพิ่งว่ารถกบมันน่าจะบินไปแล้วแบบ
ตอนรอป่ะครับ
ใช่ครับ
การโทรศัพท์นะครับที่สอนอไม่มีคนเลย
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับ
เรื่องอะไรครับ
สองศูนย์ครับ
นี่ครับ พันห้าครับ
โทษครับกิฟผิด
นะครับ เอ้ย
กระเป๋าละ
พันหนึ่งก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เออขอบคุณครับ
รถของเซโตะนะ เผาถึงแล้ว
แล้วครับกำลังพาครับ
นี่นี่เดี๋ยวจะเผา
ฮัลโหลพี่
โอเค thank you
กูจะเอาอะไรแล้ววะอ๋อกูจะเอาสบู่ อะไรนะ
แล้ว
รถจอดไหนอะ
เจลเลยไหมครับ
เอาเพื่อนผมมาก็ได้ครับไม่เป็นไร
อ่า
พ่อ พ่อพ่อเองก็อุตส่าห์ให้สบู่มาตังมาเนอะก่อนเรื่องอีกแล้วเนอะ
อะไรหนูไม่ได้นี่ปล่อยหนูไป
โอ้รถผมไปลอยอีกแล้วครับตลอเขาไปขับอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย เขาชนรถทุตลอยังไม่นี่เลย
ไม่
ไม่ชนครับไม่ชนนะครับไม่ชนนะครับ
ผม ยิงยางไปเลยครับเพราะว่าเขาหลบหนี ก็เลยต้องยิงครับ
เอาเอางี้เรื่องรถเดี๋ยวผมรับผิด
มันมันเกิดจากเขาแบบเขาเขาขโมยรถผมไปก็ให้เขาซ่อม
ชอบเองครับ
ใช่ครับ
ได้ไหมล่ะเนี่ยก็เขาขโมยไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่อง
ถ้าเขาไม่ขโมยตลอก็ไม่ต้องยิงแล้วมันไม่มันไม่ใช่ความผิดตลอครับอันนี้ไม่ใช่ความผิดตลอนี่
ผมรับผิดชอบ อ๋อ
อันนี้ความผิดเขาเลยนะครับเนี่ย
ครับถ้าเขาไม่หนีผมก็ไม่ยิง
ใช่ถ้าเขาไม่แบบว่าขโมยรถผมหนีไปตอนแรกก็แบบไม่เกิดรอยละถูกไหมเพราะเขาซ่อมไปแล้วไง
แล้วจะเอาไงกับเขาดีครับ เอาไงกับเขาดี
ไม่เลยครับแล้วผมจะแบบไม่เอาเรื่อง
โดนแน่ถ้าพี่มานะจะฟ้องพี่
โอ้ยพี่มาเลยครับอย่าอ้างนะพี่ซี่ไม่เอางี้ซี่
อ่าเดี๋ยวฟ้องพี่มา
เขาข่มขู่ผมอีกแล้วเนี่ยครับเนี่ยเขาเขาสั่งพี่ให้แบบมาข่มผมอีกแล้วเนี่ย
เนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนข่มขู่
เมียกระทืบแน่
ด้วยนะครับเนี่ย แล้วขยันหนีด้วยนะ
เขาเขาเอาอีกเลยเขาวิ่งอีกเขาขยันจัดเลยอะ
นักวิ่งพันเมตรครับ
นักวิ่งแบบมาราธอนมานะ
เดี๋ยวผมไปรีตัวแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ